เงินเฟ้อ First Jobber มีผลต่อวัยทำงาน ถ้าพูดเรื่องเงินเฟ้อนี่ยาวครับ สมัยก่อนนะเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยชามละ3 บาทนะครับ ตอนนี้มันเท่าไหร่ครับ ชามละ18ครับ ชามที่เด็กอนุบาลแดกก็ไม่อิ่มครับน้อง <laughs> น้องก็คิดดูแล้วกันว่าราคาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขึ้นมา 6 เท่านะครับ แล้วน้องก็ลองถามเงินเดือนพ่อแม่น้องเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นเด็กจบใหม่เมื่อ 30 ปีก่อนเงินเดือนเขาเท่าไหร่ครับ แล้วตอนนี้เงินเดือนพ่อแม่น้องเนี่ยขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ แต่ราคาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยขึ้นมา 6 เท่าส้นตีนนี่ฮะ มึงไม่ต้องพูดเรื่องเงินเฟ้อฮะแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็จบแล้ว คือรายได้ของน้องเนี่ยขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อครับ ใครบอกว่าเงินเฟ้อ3%ไม่จริงครับ เผลอๆมัน 10%ทบต้นด้วยครับน้อง เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกโดยรัฐบาลเนี่ยมันซ่อนตัวเลขบางอย่างเอาไว้ครับ มันไม่เอาของจริงเนี่ยมารวมคำนวณครับน้องในบางเรื่องครับ น้องอย่าไปเชื่อตัวเลขพวกนี้ครับ ไม่จริงครับ เงินเฟ้อเนี่ยเป็นทุกประเทศ แต่ว่าประเทศไทยรายได้มึงเนี่ยไม่ขึ้นตามเงินเฟ้อจริงเนี่ยฮะห่างกันยับเลยครับ เหมือนที่พี่ยกตัวอย่างให้ฟัง